โจโหลเช็คหนึ่งสองอ่าครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอเคเตรียมละ อ่าครับพอดี เมื่อคืนเมื่อวานเนาะเมื่อคืนแหละอ่าประมาณเมื่อคืนผมกำลังเล่นสล็อตอยู่มีเพื่อนๆหลายคนทักมาหาผมที่เฟซ เดี๋ยวผมยังไม่ได้ทิ้งลิงก์เฟซผมให้เลยนะเพราะเออว่ามีคนทักมาให้ผมให้ช่วยแบบที่ผมเล่นคือจัดหาเว็บที่พวก เว็บที่มันคือส่วนมากคนเราก็จะเล่นประจำทุกวันเนาะส่วนมากก็หา การเล่นเนี่ยเราต้องดูหาคัดไว้ว่าเรามีเงินจำกัดอะไรพวกเนี้ยอ่า แล้วนี่ผมก็คัดมาได้มีอยู่ไม่กี่เว็บเองคือว่ามัน มันมีเยอะครับแต่ว่าไอ้ที่ดูแล้วมัน ไม่น่าเลือดหรือมันไม่เค็มเกินไปอ่ะมันน้อยไงอ่าเนี่ยผมจัดมาตอนนี้มีแค่มัน อ่าหกเจ็ดเว็บครับเนี่ยอ่าแปดเว็บอ่าแปดเว็บโอเค อ่าแปดเว็บ เรียงตามลำดับความเค็มไม่เค็มเลยครับอ่าง่ายๆเลยคือ บางโปรก็ฝากน้อยฝากเยอะแต่เรามองอัตราเสี่ยงอ่ะคือ มันให้ทำ turn หรือให้ทำยอดเนี้ย อ่าผมยังงงเนี่ยบางคนทักหาผมพี่พี่ไอไอที่ว่า turn สิบเท่ามันอะไรมันยังไงเอาแต่ก่อนครับถ้าเกิดว่าเล่นสล็อตเนี่ยมันจะ ถ้าเกิดคำว่า turnover คือ turn ยอดได้เสียครับ บางคนบางคนคิด คือสมัยเนี้ยไอที่มาเปิดไอพวกมาเปิดเพจเยอะๆแยะเนี่ย ทำสิบคือมันทำพูดแบบก้ำกึ่งให้เราไม่รู้ไงบอกว่าทำ turn ทำ turn สิบเท่าไอ้ที่จริงคำว่า turn หมายถึงว่า turn ได้ย่ายได้เสียถ้าเออคุณระบุว่าทำยอดโอเคนะผมรู้ว่าคือทำยอดเลยยอดเงินอ่ะแต่ไอ้ turn คำว่า turn เนี่ย คือ turn ยอดบวกลบ อ่านั่นคือ turnover ครับอ่าเนี่ยผมเจอหลายเพจอยู่แต่ผมก็ไม่กล้าเล่นบางทีก็อาจจะสุ่มๆเสี่ยงเล่นดูนะครับ แบบพวกเติมสิบห้าบาทเนี่ยทำมันพิมพ์มันพิมพ์ว่าทำยอดสิบเท่าผมก็กลัวเฮ้ยอะไรว่าเติมเติมสิบห้าบาทได้เงินเครดิตร้อยทำยอดตั้งพันเลยเหรอแม่งน่าเลือดไปพอผมไปเล่นสดีจริงๆมันคือมันทำ turnover โอ้ยแม่งกู รู้ที่กูฝากตั้งนานแล้วบอกอ่ะโอเคไอ้นี่ผ่านไปก่อนเรื่องนี้อ่ะเอาเรื่องที่เรามาวันนี้ประเด็นเราดีกว่า อ่าเพื่อให้หาให้นะครับคือผมก็เว็บพวกนี้ผมจะไล่เก็บทุกวันไงสามสี่เว็บพวกนี้อ่ะเว็บแรกเลยครับ เอาง่ายๆเลยคือไอ้ตัวหากินผมเนี่ยไอ้เคว้งคว้างเนี่ยอ่า ผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างใน stream แล้วนะ ทำไอ้เคว้งคว้างผมถึงโอเคถึงแม้เขาจะไม่ระบุแต่ผมก็เล่นมานานแล้วผมก็รู้ว่ามันให้ทำเท่าไหร่ไง อ่าอันนี้คือฝากแรกของวันเลยมันไม่มีกำหนดเวลาอ่าผมถึงยกให้เป็นเว็บแรกที่ผมจะแนะนำเลยคือ ฝากห้าสิบบาทแต่ก่อนเนี่ยไอ้เคว้งเคว้งคว้างเนี่ยมันจะให้ฝากช่วงเช้าๆนะผมจำได้ผมเคยดักดักฝากอยู่ทุกวันแต่ก่อนนะคือดักหกโมงเช้าถึงแปดโมงอ่ะแต่ก่อนนะมันตั้งเวลาไว้เออ ถ้าฝากช่วงนี้จะได้เต็มไง อ่าทำไมถึงเว็บนี้ ฝากห้าสิบได้ห้าสิบครับ แล้วก็ทำยอดคือหกร้อยเอ้ยเออทำว่าหกร้อยเราถอนก็ได้สามร้อยไง อ่า ก็ถือว่าดีสุดแล้วอ่ะ คือยอดมันต่ำไงหกร้อย อ่า จากเงินร้อยห้าสิบไปหาหกร้อยผมว่ามันมันมันไม่ได้ยากนะ อ่าโอเคอันนี้เว็บแรกผ่านไปนะครับทำไมถึงยกให้เป็นอันดับหนึ่งก็คือหนึ่งมันมันมันไม่มีเวลากำหนดไง อ่า เว็บอื่นอาจจะใกล้ๆเคียงกันอยู่แต่ว่าเขาอาจจะเป็นช่วงเวลา อ่ะเว็บแรกผ่านไปนะไอ้เคว้งคว้างเนี่ย เว็บที่สองครับผม อันนี้หากินง่ายคือ เว็บพวกนี้จะมีเยอะ อ่ะ ประมาณเนี้ย โปรฝากแรกวันเนี่ย แต่ส่วนมาก มันจะมี turn สามร้อยใช่ป่ะ อ่า อาจจะยี่สิบบาท turn สามร้อย หรือว่าอะไรก็ตาม อ่า ฝาก แต่ผมมองจุดในแง่ความเสี่ยงคือหนึ่งไอ้ turn สองร้อยเนี่ย โอกาสผมได้นี่คือยังไงก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ ผมเล่นแต่ละวันเนี่ย อ่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าอะไร เงินร้อยนึงไปหาสองร้อยเนี่ยผมปั่นแค่ไม่ถึงห้าทีก็ได้แหละ อ่า ถ้ารู้จังหวะมันแล้ว รอบแรกคือวัดดวงไปสมมติว่าปรับหกบาทนะ รอบแรกปรับหกบาทใช่ไหมโลมานะพูดถึงโลมา โยนซ้ายดูก่อน ถ้าโยนซ้ายธรรมดาไม่เข้า แสดงว่ามันเล่นอีกมุมหนึ่งของที่เราเล่นตอนแรก ให้ให้เพื่อนๆตามนี้เลยคือว่าถ้าเกิดว่าคุณเปิดล่างของเมาส์ซ้ายไม่เมาส์ซ้ายด้านล่างเนี่ย คลิกแบบธรรมดาเนี่ย ถ้ามันถ้ามันบอดแสดงว่าตัวที่คุณต้องเล่นจริงๆก็คือมุมขวาบนของคลิกขวา เนี่ยให้สังเกตง่ายๆเลยคือว่ามันจะเป็นตัวเองครับ เวลาเราเล่นจริงๆอ่ะไอโลมาคือโลมามันเป็นเกมโยกไงโยกซ้ายขวาซ้ายขวา อ่า พยายามให้มันอยู่กึ่ง balance กันตลอด คือถ้าเกิดคุณเล่นอะไรยาวๆสักอย่างมันก็จะกระด้างไปหรือว่าอาจจะลงล็อกมันไปเลยอ่าประมาณเนี้ยโอเคนะเนี่ยเว็บที่สองครับผมให้ยกให้เว็บนี้คือฝากทุกวันเลย ผมหากินทุกวันเลยกับเว็บเนี้ย <laughs> อย่างนั้นก็ได้อ่ะอ่ะคืออย่างนั้นมันก็ได้อย่างนั้นได้ทุกวันนะเว็บเนี้ยอ่าโอเคนะยี่ให้ฝากสามสิบครับฝากแรกทำสองร้อยถอนได้หนึ่งร้อยอ่าโอเค เว็บที่สามครับ เว็บนี้มันเป็นช่วงเวลาแต่ก็สามช่วงอ่ะผมถึงยกมาเป็นอันดับสามนะตีสี่ถึงตีห้าสี่โมงถึงสิบสามแล้วก็สิบเก้าถึงยี่สิบสองอ่าผมอันนี้ผมจะไม่มาพูดถึงฝากใหม่นะ เพราะว่าฝากใหม่ผมฝากเรียบแล้วแหละอ่ามาพูดถึงฝากช่วงเวลา ฝากหนึ่งร้อยได้สองร้อยครับคือร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม แต่มันทำให้ทำสองเท่าถอนสองเท่าอ่ะก็คือทำสี่ร้อยนั่นแหละทำสี่ร้อยถอนได้สองร้อยคือวัดครึ่งกรรมการครึ่งอ่ะอ่ะแม่งแบ่งกันคนละครึ่งเลยมึงกับกูประมาณนี้อ่ะโอเคเว็บนี้ถือว่า work นะผมว่า work มากอ่าแต่ก็ช่วงเวลามันก็เยอะด้วยอ่ะคือมันให้มาตั้งสามช่วงอ่ะเนี่ยสามช่วงเลยเห็นไหมอ่าสามช่วงนี่คือ ถึงแม้จะพลาดไปวันนี้สมมติว่าเราฝากไม่ทันก็โอเคก็ทันนะอ่ะโอเคก็ต้องได้ฝากอีกรอบนึงโอเคนะอ่าเว็บนี้เว็บที่สามครับผ่านไป เว็บที่สี่ เว็บนี้รู้สึกจะไอ จะเหนียวนิดนึงแต่ว่าโอกาสมันถ้าเกิด คนเล่นเทพๆหรือว่าคุณได้รอบแล้วเนี่ย เกิด เงินคุณได้เยอะ หรือว่าอาจจะแจ็คพอตลงเนี่ยอ่าปัญหาเพื่อนผมพูดหลายครั้งแล้วว่าเฮ้ยพี่ พี่ไม่กลัวแจ็คพอตลงเหรอเวลาแบบ เล่นไอ้โปรถูกๆเงี้ย แล้วบางเว็บมันมันจะไม่มีเปอร์เซ็นต์ให้ไงถ้ามันเกินอ่ะกลัวนะครับ ผมเคยได้แจ็คพอตเข้าบ่อยนะคือแจ็คพอต mini win น่ะ อยู่ไปอยู่มาครับหมุนลิงลิงปึ้งลงมาเลยอ้าวหาสามสี่พันอะไรเงี้ยงงอ่ะอ่ะเว็บนี้ฝากห้าสิบที่สองร้อยครับแต่ว่าให้ทำ turn สี่เท่าถอนได้สี่เท่า ของยอดฝากก็คือถอนได้สองร้อยอ่ะทำแปดร้อยแต่ถ้าเกิดแจ็คพอตลงหรือว่าคุณเล่นเกินมันก็คุณก็ได้สิบเปอร์เซ็นต์ไงอ่ะถือว่า work เอาไว้ที่ผ่านโอเคครับ work ไปผ่าน อ่าเว็บตัวมา ไอ้นี้เว็บที่ผมเล่นมานานแล้วล่ะไอ้ โจ๊กเกอร์ จี ไน เนี่ย แต่ว่ามันโปรฝากใหม่ก็รู้สึกจะอ่าโปรฝาก work เหมือนกันครับห้าสิบได้ร้อยทำสองร้อยถอนได้หนึ่งร้อย งงอ่ะคือโปรแบบนี้มันคล้ายๆกับโปรที่เราเล่นถูกๆมากเลยคือเป็นแค่โปรยี่สิบบาทอะไรพวกเนี้ยอ่าแต่มันสมาชิกใหม่รับโบนัสมันบอกกันดีดูดิอ่า แล้วใครจะกล้าฝากว่าเฮ้ยสมัครใหม่เนี่ยอ่าใช่ไหมล่ะแต่ก่อนมันทำโปรมาดีนะไอ จี ไน เนี่ยมันเปลี่ยนผู้บริหารใหม่อีกแล้วผมว่าอ่ะแต่เมื่อผมมาพูดถึงโปรตัวนี้มันเนี่ยโปรสิบแปดถึงยี่สิบนาฬิกาเนี่ย อ่าคล้ายๆกับของ เคว้งคว้างนะผมเรียกเว็บเคว้งคว้างเลยอ่าคล้ายๆกับเคว้งคว้างนะเนี่ยอ่าคือว่าได้ร้อยห้าสิบไงทำหกร้อยถอนสามร้อยอ่ะเคว้งคว้างก็อย่างนี้แหละเคว้งคว้างก็แบบนี้เลยไอ้ตัวแรกเนี่ยเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยที่ผมเล่นประจำเนี่ยเคว้งคว้างอ่ะแบบเดียวกันเป๊ะ และเคว้งคว้างครับ เคว้งคว้างนี่คือ ผมลองดูแล้วว่าไม่มีปัญหาสำหรับใครที่กลัวกลัวไงบางคนอาจจะรักไก่คือแต่ไม่ใช่พูดถึงว่ากัก free spin นะ คุณเล่นแล้วหลอดมันจะเต็มเนี่ยอ่ะแล้วคุณ บางทีคุณเงินหมดพอดีเงี้ย คุณเข้ามาคุณปิดโบนัสแล้วก็คุณปิดโบนัสรับไม่รับโบนัสแล้วฝากเงินไปสักห้าสิบบาทแล้วไปเล่นแล้วก็ ไปเปิดซองแดงไปเปิดซองได้เงินเนี่ยถอนได้เลยครับผมรอมาแล้วเคว้งคว้างมีปัญหาครับผมเช็คจากแอดมินเขาดูว่าถามว่าพี่ถ้าเกิดว่า หลอดเต็มเนี่ยผมเปิดรับได้เลยไหมเขาบอกรับได้เลย ถ้าคุณปิดโบนัสเห็นไหม เออเว็บที่เขา work นะคือบางเว็บครับไม่ได้นะครับถ้าคุณทำนี้คุณอาจจะโดนยึดเครดิตอ่าบางเว็บนะแต่เคว้งคว้างไม่เป็นไรครับแต่เคว้งคว้างห้ามมี ไอ ดี สองครับแค่นั้นเอง <laughs> อ่าโอเคผ่านไปครับสำหรับ จี ไน นะอ่าแต่ จี ไน ผมยังไม่เคยนะโอเค เว็บที่สามไอเว็บตัวนี้ครับอ่า ตัวนี้มันจะมีทำไมถึงให้อยู่หลังๆผมว่าบางคนว่าดีนะพี่โปรตัวนี้ดีครับแต่ว่าฝากแรกของวันเนี่ย มันจะมาดักของคุณครับเห็นไหมครับ อ่าฝากแรกวันเนี่ย มันทำมาเพื่อให้เราฝากสองรอบอ่ะปัญหาอ่าโอเคนะเนี่ยที่จริงผมอยากฝากโปรตัวนี้เห็นไหม อ่าห้าสิบบาทที่สองร้อยเนี่ยทำสี่เท่าสองสี่เท่าเหมือนกันกับเว็บที่สองนะเหมือนกับเว็บที่สามอ่ะ แต่มันมีตัวนี้มาดักก่อนครับคือ ถ้ามึงจะฝากโปรตัวนี้ไอ้โปรห้าสิบได้สองร้อยทำสี่ turn สี่เนี่ย มึงก็ต้องฝากห้าสิบมึงก็ต้องได้ทำตัวนี้ก่อนครับเนี่ยเห็นไหมเออมันเป็นอะไรที่มาดักอ่ามาดักเราอ่ะอ่าดักทางเราก่อนคือฝากแรกวันเห็นไหมมันมาดักเราก่อนเนี่ยเห็นไหม มันไม่มันมันไม่เหมือนเว็บตัวนี้ ไม่เหมือนเว็บตัวนี้ไอ้ไม่ไม่ใช่เหมือนไม่เหมือนเว็บตัวนี้ อ่ะ เนี่ยไม่เหมือนเว็บตัวนี้ตัวนี้คือฝากปุ๊บก็ฝากช่วงเวลาอะไรไงอ่าจบไงตัวนี้มันจบไงอ่าคือไม่มีอะไรมาขวางเราไงแต่ไอตัวเนี้ย เฮ้ยแต่ไอตัวเนี้ย เนี่ยไอตัวนี้แหละ ไอตัวเนี้ยมันมีมาดักก่อนเราต้องฝากห้าสิบตัวนี้ได้ได้โปรนี้ก่อนแล้วค่อยมาฝากตัวนี้ค่อยตัวนี้อ่าใช่โอเคนะ ก็คือมันก็ได้ ห้าสิบกว่าก็ turn สี่สี่ก็คือวัดครึ่งกรรมการครึ่งเหมือนกันนั่นแหละแต่ไอตัวเนี้ยมันจะมันจะเอาเปรียบเรานิดนึง <laughs> เอาเปรียบนะตัวนี้นะมองดีเอาเปรียบนะครับถอนได้สองร้อยเนี่ยอ่าทำหกร้อยด้วยเห็นไหมอ่า เพราะว่า ผมมามองในแง่คือทำยอดได้เสียเนี่ยสำหรับคนที่เล่นไม่ค่อย กลัวคือกลัว กลัวมันดูดตังค์เรื่องเนี่ย มันต้องมองว่าโอกาสเสี่ยงที่เราเล่นเนี่ย bet เท่าไหร่เท่าไหร่อะ มองก็ต่อไปดีกว่า ทำไมเว็บผมนี่ผมให้อยู่หลังๆครับเพราะว่ามันห้าสิบได้ร้อยอ่าเห็นไหมห้าสิบได้ร้อยแต่ช่วงเวลาด้วยเห็นไหมสิบเก้ายี่สิบ เนี่ยทำหกร้อยสองได้สามร้อยก็คือถ้ามองในแง่ความจริงก็คือมัน มันด้อยกว่าพวกเคว้งคว้างเยอะอ่ะคือว่าเคว้งคว้างนี่คือมันมันมันให้เราอีกเพิ่มอีกตั้งห้าสิบบาท ห้าสิบบาทนี้ถ้าเกิดคนเล่นดีๆครับผม bet สอง bet ก็จบนะครับคือปัด bet หกบาทหรือผมเล่นเนี่ยหกบาทกับสี่บาทประจำเลยอ่าเว็บสุดท้ายครับเว็บสุดท้าย เว็บนี้ผม ผมให้มาอยู่หลังสุด เหมือนกันเพราะว่ามัน ก็เหมือนกันครับห้าสิบได้ร้อยทำหกร้อยถอนสามร้อยเห็นไหม อ่าก็คือแค่กับเว็บเมื่อกี้เนี่ยแค่เลยเป๊ะเลยครับแต่ตัวนี้มันจะมีนาทีตื่นเต้นนาทีแม่งนาทีรวยอ่ะเอา อ่าใครที่เล่นเหมือนผมสายพวกกลางคืนเนี่ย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  เห็นไหมครับตีห้าถึงเจ็ดโมงเนี่ย แต่ปัญหามันคือมันดักเราตรงที่ว่าทำยอดเจ็ดร้อยถอนสามร้อยเห็นไหมอ่าแต่ก็มีเฮครับคือว่า ถ้าเกิดแบบผมเนี่ยคือ ช่วงนั้นนะครับช่วงที่มันเข้าจริงๆโลมาคือช่วงประมาณตีสี่ตีห้าเนี่ยเท่าที่ผมเล่นประจำนะคือมันจะลื่นมากผมเคยโพสใน Facebook อยู่คืนก่อนๆที่ผมเล่นโจ๊กเกอร์ คิดเอาไว้ว่าปกติถ้าคุณถ้าคุณดักปัดมันเกินสี่ห้ารอบแบบมันจะกระด้างหรือว่าอาจจะไม่ก็อาจจะไม่เข้าแล้วก็กินตังคุณลงทีน้อยทีน้อยแต่วันนั้นผมเล่นคือเหมือนโจ๊กเกอร์จะลื่นกว่า เอ็ก โอ มากผมปัดแบบที่เคยปัดนั่นแหละคือลายลายที่ผมเล่นประจำคือปัดลายนั่นแหละ แบบลงล็อกแบบ ลายบังคับบูมบูมบูมสี่ห้าครั้งต่อกันน่ะ ไม่ถอนเงินน่ะอ่ะ คือผมเล่น bet เจ็ดบาทเนี้ยเช้าๆมาแบบเว็บไซต์ลื่นๆอ่าเว็บนี้ก็ถือว่า work มีสองโปรให้ลุ้นทั้งวันครับโอเคนะครับสำหรับ นี่ก็คือเว็บที่ผม เล่นไอ้ฝากเล่นทุกวันคือ ยังไงก็ได้เงินน่ะอ่ะ แต่ส่วนมากผมจะหาเก็บเงินจากเว็บรวมก่อนคือเว็บแชร์ลิงก์พวกเนี้ย บางครั้งก็ อาจจะดวงดีก็เครดิตสามสิบบาทสี่สิบบาทก็อาจจะได้เงินหลายร้อยเลยสองสามร้อยเลยนะ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกเว็บรวมจริงๆคือเว็บรวมในอ่ะมันจะมันจะให้เราเยอะอยู่ไม่เหมือนเว็บพวกแบบสไตล์หน้าตาแบบเนี้ยหน้าตาแบบนี้คือบางเว็บเขาจะกำหนดไว้ครับคือให้ถอนเลยครับคือเขาไม่ให้เราเกินน่ะเคยเจอหลายเว็บอยู่ แต่ไอ้พวกเว็บที่เติมสิบห้าบาทนะที่ผมเคยทำไปก่อนนะไอ้พวกนั้นน่ะผมลองดูแล้วว่ามันถอนไม่อั้น สำหรับเครดิตแชร์ลิงก์นะผมลองดูแล้ว แต่บางเว็บก็อั้นสิบเท่าเนี่ยแต่ก็คือเยอะอะจากยอดที่เราโยกมาอะ สมมติว่าผมโยกเงินเครดิตแชร์ลิงก์จากเพื่อนๆไปร้อยหนึ่งเนาะ มันบอกว่าสิบเท่าเป็นเงินพันเลยนะถ้าคุณเล่นถึงอ่ะปกติผมก็เล่นพวกไอ้เว็บพวกไอ้เติมสิบห้าบาทนี่ผมผมจะเอาเอาไว้เก็บแบบนี้แหละคือเผื่อฟลุกอ่ะคำว่าฟลุกคืออะไร บางที เล่นโลมาอยู่ดีครับผมสิงโตเข้าอย่างเงี้ยอะถ้าสิงโตเข้าคือไงก็คุณก็ ถ้าคุณรู้เอ้ยถ้าคุณสังเกตนะครับสิงโตเนี่ยเออมีคนพูดถามมาเหมือนกันว่า เฮ้ยพี่ยังทำไงไงเราบ้างผมเนี่ยเจอแต่โล่แต่โล่ ให้คุณสังเกตเวลามันรอบมันตกลงมาให้เราดูเนี่ย ไอ้คำว่ารอบตกนี่คุณจะเข้าใจไหมเนี่ย ไอ้ที่มันลงมาให้เราดูอ่ะแป๊บนึง <laughs> หาก่อน ไอ้ตอนที่มันจะเข้าอะครับตอนที่มันเข้าบึ้มน่ะให้คุณสังเกตว่า ไอ้โบนัสน่ะมันลงอยู่รูปร่างแบบไหนเอออันนี้ผมแต่ก่อนผมก็ไม่คิดสังเกตนะผมเพิ่งมาสังเกตเอาช่วงเดือนสองเดือนก่อนนี่แหละคือผมเคยฟันได้ดาบเรียงสามไงดาบไอ้ดาบคู่เรียงสามเรียงสามผมก็เลยมาคิดว่า มันไล่วนยังไงไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ ไอ้โบนัสเนี่ยผมก็งงอย่างเงี้ยตอนแรกผมก็งงว่ามันไล่วนยังไงวะมันถึง มันบางทีก็อาจจะเข้าไปก็ไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับ bet line ด้วยครับอ่า bet line ก็มีส่วนครับมีส่วนด้วยกัน bet line ก็ อาจจะเป็นอะไรที่แบบว่า มีตัว ส่วนคือเกี่ยวข้องนะ bet line ที่เราเล่นด้วยส่วนมาก bet สี่บาทกับ bet สามบาทเนี่ยจะจะไม่ค่อยโดนมากถ้าเกิดเราเปิดรอบแรกแล้วไม่โดนแต่ถ้า bet หกบาทเจ็ดบาทเนี่ยถ้าเกิดคุณ สังเกตแล้วว่าลายมันลงตรงนี้ปุ๊บพอคุณ คลิกเริ่มถ้าคุณเจอได้ถ้าเกิดคุณถ้าคุณเจอดาบเดี่ยวหรือดาบคู่อ่ะ มันจะมีสองกรณีนะถ้าเจอดาบเดี่ยวปุ๊บ คุณฟันได้ปุ๊บถ้าฟันนะสมมติว่าอยู่ตัวสายเอ้สายมือสุดแป๊บนึงหาก่อนหาดูก่อนแป๊บนึง ไปไหนวะ สงสัยอยู่เฟซแน่แป๊บนึงครับแป๊บนึง มันคือประมาณว่า เหมือน น่าจะอยู่เฟซนี้แป๊บนึงโอเค ผมเคยลงไว้อยู่อะเพราะว่าผมเคยแคปหน้าจอภาพตอนที่มัน ชนได้แป๊บนึง ไหนวะรูป อ่าผมจะอธิบายจะได้เข้าใจกันง่ายๆหน่อยเพราะว่ามัน เพราะว่ามันจะมีให้เราคิดไงตอนที่แต่บางคนอาจจะเข้าปุ๊บแล้วอาจจะอุ้ยตื่นโมแต่ตื่นเต้นโมแต่ทำอย่างอื่นอ่าลืมสังเกตว่าเฮ้ยเมื่อกี้มันเข้าอะไรวะอ่ามันเข้าอยู่มุมมันเข้าโยกแบบไหนสลับบนล่างหรือเรียงกันแบบเป็น เฉียงลงมาอ่ามันต้องสังเกตผมสังเกตนะผมสังเกตประจำแล้วผมก็มาลองวิเคราะห์ช่วงหลังๆมาลองว่ามันมันจะเป็นตามที่เราคิดไหมอ่าเนี่ยดูรูปนี้อ่ะสมมติว่ามันเข้าแบบเนี้ยปุ๊บอ่ะเนี่ยเห็นไหม อ่าเนี่ยมันเข้าแบบเนี้ย ปิ้งเฮ้ย เข้าอุ้ยอ่าแล้วมันเข้าแบบนี้ปุ๊บเนี่ย เข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยให้คุณว่าถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกตัวไหนอ่ะ อ่ามีสองกรณีคือ ถ้าเกิดว่าไอ้ตัวโบนัสตัวเนี้ย อ่ามันจะเข้าอยู่คุณเลือกคุณเลือกว่าคุณจะเลือกตัวไหนส่วนมากคุณก็เลือกกลางอ่ะใช่ไหมเลือกกลางก่อนโอเคครับเลือกกลาง แล้วทีนี้คุณเลือกกลางปุ๊บ อาจจะได้ดาบเดี่ยวนะถ้าได้ดาบเดี่ยวปุ๊บ ถ้าได้ดาบเดี่ยว ฟันมันแล้วมันสู้อ่าถ้ามันสู้แสดงว่าเฮ้ยไม่ถูกต้องแล้วทีนี้อ่ะถ้าได้ดาบเดี่ยวแล้ว ไม่ถูกต้อง แต่ว่าคิดแล้วทีนี้ว่าถ้าดาบเดี่ยวอยู่ตรงกลางเนี่ยรอบต่อไปมันจะวนไปยังไง อ่านี่คือปัญหาต้องคิดแต่ถ้าเกิดใครที่มาได้ดาบเดียวปุ๊บครับ ได้ดาบเดียวแล้วฟันแล้วมันฟันแล้วฟันได้ฟันด้วยแล้วก็มันไม่สู้ครับถ้าไม่สู้ปุ๊บโอเคมีสองกรณีให้ตัดสินใจคือหนึ่ง ย้ายครับ ย้ายไปทางขวา เพราะว่าผมเคยฟันได้คือมันจะฟันแล้วเลียงย้ายสลับอ่าหมุนตามเข็มนาฬิกาคือ ได้ดาบเดียวแล้วย้าย กลับหรือว่าจะอยู่ที่เดิมเพื่อหวังเอาดาบคู่อ่านี่คือกรณีเสี่ยงรู้ครับเสี่ยงดวงแต่ถ้าเกิดได้ได้รอบแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยส่วนมากผมจะไม่เคยเจอระหว่างตรงกลางนะผมเคยเจอคือซ้ายมือสุดก่อน ถ้าซ้ายมือสุดผมได้ดาบเดี่ยวผมฟันปุ้งฟันมันแล้ว แล้วทีนี้ฟันมันเสร็จแล้วก็ มันไม่สู้ บางทีผมอาจจะซ้ำที่เดิมแล้วได้ดาบคู่ แต่โอกาสมันจะสู้ก็มีแต่ถ้าเกิดคุณขยับไปเอาตรงกลางอย่างเงี้ย คุณจะฟันมันอีกอ่ามันก็ดีมันก็ให้ยอมไม่ฟันอีกอ่ะผมสังเกตว่าอ๋อมันจะเรียงไปอย่างนี้แต่ขึ้นอยู่กับลายที่เราเข้าไปด้วยว่าลายของเราที่เราได้มาเนี่ยมันเป็นลายยังไงครับต้องดูว่า ให้เราสุ่มตัวแรกว่าคือเดาแหละว่าไอ้ตัวแรกเราจะเลือกเอาตัวไหนมันถึงจะได้ดาบเนี่ยอ่ะ แล้วค่อยมาคิดตอนที่เราฟันดูฟันมันครั้งแรกแล้วถ้าฟันมาครั้งแรกถ้ามันสู้ปุ๊บอ่ะคิดแล้วเฮ้ย แสดงว่ากูเลือกผิดตัวแต่แรกแล้วอ่ะประมาณเนี้ยเออคือเราไม่รู้ว่ามันมันมันเวลามันเรียงแบบนี้อ่ะเรียงเฉียงเฉียงลงทั้งซ้ายหรือเฉียงทางขวาเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันจะ มันจะให้ฟันยังไงไงอ่าแต่ถ้าเกิดคุณได้ฟันมันรอบครั้งหนึ่งเนี่ยได้ฟันแล้วมันไม่สู้เนี่ยคุณจะรู้เลยเพราะถ้ามันฟันปุ๊บ คุณฟันเข้ามันจะมีสองกรณีคือหนึ่งมันสู้กับมันไม่สู้ถ้ามันไม่สู้เฮ้ยถ้ามันสู้ให้คุณย้ายครับ ถ้ามันสู้นะ แสดงว่า เฮ้ยไม่ใช่ไม่สู้ดิ ไม่เอ้ย อ่าคุณฟันมันได้แต่ที่มันมันโดดกัดคุณคืนอ่าประมาณว่าคุณฟันมันได้จริงแล้วอ่าปิ้งในเงินด้วยแล้วก็มันโดดกัดคุณคืนเนี่ยเออต้องย้ายครับอันนี้ต้องย้ายแน่นอนเพราะว่าถ้าไม่ย้ายรอบต่อไปอาจจะไม่ได้ดาบอาจจะมันอาจจะดึงโล่ไม่ให้คุณเพราะว่ามันสู้ไงคือถึงแม้มึงจะฟันกูได้แต่กูก็สู้มึงคืนเนี่ยอ่ะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณเข้ารอบมันถูกต้องแล้วเนี่ยมันจะ สมมติว่าอ่ะผมเริ่มปุ๊บตัวซ้ายมือนะซ้ายมือปั้งเนี่ยผมฟันมันแล้วมันไม่สู้อ่า ไม่สู้หรือสู้ก็ตามครับแต่ว่าได้เงินน่ะรอบต่อไปผมจะขยับเรียงครับตามเข็มนาฬิกาเลยมาตัวกลางแล้วมาตัวนี้ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่ามองดูว่าไอ้ตอนที่เราเปลี่ยนน่ะมันเปิดหน้าไพ่มันน่ะ มันมีอะไรเยอะหรือเปล่าถ้ามีโล่ไอ้ถ้ามีมีโล่มาปนให้ระวังครับแต่ถ้าเกิดว่ามีดาบเดี่ยวเรียงสามหรือดาบคู่ดาบเดี่ยวสลับกันเนี่ยไม่ต้องกลัวนะคือ มันเริ่มเข้ารอบแล้วมันเริ่มได้รอบของมันแล้วเราก็หมุนไปตามของเรานั่นแหละครับจนกว่าเราจะ คลิกเอาตัวที่ดาบแล้วมันสู้ไม่ได้อ่าที่คือมันสู้เราคืนน่ะ ปกติฟันแล้วสู้แล้วก็ไม่กลัวแค่เราฟันโดนมันใช่ฟันโดนแล้วก็มันไม่สู้ไงโอเคเฮ้ยมันสู้เนี่ยเราก็เราก็ได้เงินเนี่ยอ่าแล้วก็สามรอบได้เงินอยู่แล้วโอเคนะโอเคอันนี้คือมาพูดอธิบายคือแบบบางคนอาจจะงงอ่ะแต่ผมก็ผมก็ทำอันนี้ประจำไงคืออย่างไรก็ได้เงินน่ะอ่าโอเคคือฟัน ฟันพวกสิงโตเนี่ยมันผมก็สังเกตอยู่ประจำนะอ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้เอา เว็บมาแนะนำให้แค่นี้ก่อนครับวันนี้ผมมีเวลาว่างนิดนึงว่าผมต้องทำโปรเจกต์